แล้วก็ประชาสัมพันธ์สำหรับใครนะคะที่ชอบในเรื่องของตัวเลขนะคะ
จ้า
เรื่องของดวงดาวที่ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะนะคะดวงดาวโยกย้ายมีการทำพิธีนะคะ
ครับ
เราจะมีบรรยายในวันที่
จ้า
28 สิงหาคมนะคะ
ครับ
ก็ที่โรงหนังกันตนามูฟวี่มอลล์นะคะ อยู่ที่กันตนารัชดาแยกเหม่งจ๋ายนะคะ
จ้า
อาจารย์พรพจน์ก็จะมาบรรยายอบรม
ครับ
นะคะ ก็อันนี้ต้องโทรเข้ามาลงทะเบียน
ใช่แล้วก็
นะคะ
คือวัตถุประสงค์อยากจะให้ทุกคนได้มีความรู้ความเข้าใจความจริง เลขเนี่ยก็มาจากดวงดาวนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
เราอยากให้ทุกคนเข้าใจสามารถที่จะเลือกใช้เลขมงคลที่จะเสริมชะตาไม่อยากให้ไปเสียเงินเยอะแยะนะเลือกได้เองทั้งกับตัวเองแล้วก็สามารถจะเลือกให้คนในครอบครัวได้
ค่ะเลือกเองดีกว่า ใช่
นะครับและที่สำคัญก็คือ10ท่าน ผู้โชคดีในวันดังกล่าวเนี่ยจะมีการจับสลากลุ้นกันหน้างานนะครับก็จะได้ดูดวงกันสดๆกับผมด้วยนะก็รับจำกัดไม่เกิน50คนหมายเลขโทรศัพท์ครับ
ค่ะ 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 085-129-3697 นะคะ และ 083-199-7972 นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ก็เป็นการให้ความรู้นะ
จ้า
เราก็จะได้มาพบเจอกัน
ครับ
นะคะ มาตรวจดวงกันด้วยสำหรับ 10 ท่านที่โชคดีนะคะ
จ้ะ
ก็กันตเมงจ่ายนะคะ เวลา 9 โมงถึงเที่ยงนะคะ 28 สิงหาคม ใครว่างโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ